สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็อันนี้ผมมาอัดเสียงหลังจากที่เราอัดกันตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณภาพเสียงในครั้งนี้ไม่ได้ดีเท่ากับครั้งก่อนๆ เนื่องจากว่ามันมีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยครับ ตอนเราอัดไมโครโฟนมีตัวหนึ่งที่มันไม่ดัง เราเหมือนกับอัดผิดตัวนะครับ ไปอัดตัวที่มันเป็น off server ที่ไม่ได้ไม่ใช่ไมค์ที่อยู่ที่ปากของผู้พูด เพราะฉะนั้นเสียงก็เลยจะเป็นเสียงเหมือนกับเป็นไมโครโฟนทั่วไปในการอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ หวังว่าจะฟังกันได้รู้เรื่องและครบถ้วนนะครับ ตอนนี้เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
HiewNung Special episode นี้เราจะมาพูดถึงข่าวดีของแฟนๆสตูดิโอจิบลิในประเทศไทยนะคะ ก็คือว่า Netflix ไทยจะเอาเอ่อหนังของสตูดิโอจิบลิเข้า Netflix แล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เรื่องด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้
เข้า
เป็นระลอกแรก
ใช่เข้าทั้งหมดสามระลอกก็คือหนึ่งกุมภาหนึ่งมีนาหนึ่งเมษา
ไหนในในหนึ่งกุมภานี่มีใครเคยดูเรื่องอะไรมาบ้าง
มีเรื่องที่ฉันชอบที่สุดก็คือ My Neighbor Totoro Totoro เพื่อนรัก อืม
มีอีกเรื่องที่เราชอบคือ Kiki's Delivery
เออ เราก็ชอบ
Service เออ เป็นเด็กผู้หญิงที่ไปส่งของโดยสามารถขี่ไม้กวาด
เป็นแม่มดฝึกหัดอ่ะเออ
ได้ เออ
ส่วน My Neighbor Totoro นี่มันก็เป็นเรื่องที่ฉันชอบมากเพราะว่าใกล้เคียงกับครอบครัวฉันก็คือเป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกสาวสองคน เออ แล้วก็ปรากฏว่าในเรื่องคือแม่ป่วย อยู่โรงพยาบาล พ่อก็เลยอยู่กับลูกสาวสองคน แล้วลูกสาวสองคนก็ได้มาเจอกับเหมือนเป็นภูตอะเป็นสปิริตที่คือเจ้าโตโตโร่ที่แบบขนฟูน่ารัก
อืม
อืม แล้วก็เกิดเป็นมิตรภาพที่น่ารัก
สารภาพว่ายังดูโตโตโร่ไม่จบแต่ว่าชอบในกิมมิคของการชื่อโตโตโร่ <laughs> ก็จริงๆแล้วเหมือนมันเป็นชื่อที่มาจากแบบเสียงที่มันเปล่งออกมาปะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
เออเป็นเสียงตอนหาวอะไรสักอย่าง
เออเออเออ ใช่ น่ารักมาก My Neighbor Totoro
อืม ซึ่งมันเป็นมันมีไอไอคอนหลายอย่างจากหนังเรื่องนี้เลยนะแล้วแบบ
อืม
อืม
มันมีความน่ารักหลายๆอย่างที่เอามายังถูกใช้ทุกอยู่ในปัจจุบันเนี้ยไอซึ่งโตโตโร่ก็เป็นโลโก้ของจิบิด้วยนะเออ
ใช่
แล้วก็แบบมันมีจะมีรถรถเมล์แมววะก็มาจากเรื่องนี้เออ
ใช่
แล้วก็เรื่องนี้มีอะไรอีกนะมีตัวตัวโตโร่แล้วก็มีตัวเล็กๆอ่ะตัว
มีตัวเหมือนอูนิอ่ะ
ขาวๆเออ
<laughs>
ไม่ตัวเหมือนอูนิมันมาจาก Spirit Away
ไม่ใช่ ตัวเออไอเนี่ย
เอ้ยแต่มัน
มันคือตัว
อ๋อแต่มัน
อ๋อ
อืม
อันนั้นคือฝุ่นของ
มัน เออ เออ
Spirit Away
ฝุ่นของ Spirit Away
เออมันคือโตโตโร่แล้วแบบตัวเล็กๆมีอะไร
เอา
สามารถพูดอะไรได้อีกวะ
อ๋อไม่ที่ฉันที่ฉันชอบโตโร่ตั้งแต่ตอนแรกก็คือแบบว่ารู้สึกว่าเป็นหนังที่แบบหนังแอนิเมชันเรื่องแรกที่ดูแล้วภาพสวยมาก
เออ
คือมันมีซีนที่ประทับใจก็คือตอนที่แบบไอ้พวกนี้เด็กๆได้เจอโตโตโร่ครั้งแรกนะแล้วแบบว่ามันเป็นแบบแสงในฤดูร้อนนะส่องลงมาที่โตโตโร่แล้วแบบเด็กก็นอนอยู่บนพุงโตโตโร่อะคือแบบการดูภาพภาพนั้นประกอบกับ sound design แบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้นอนอยู่บนพุงโตโตโร่จริงๆซึ่งแบบสำหรับเราที่แบบว่ายังไม่ได้เป็นนักดูหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยการแบบที่ดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วมันให้ประสบการณ์แบบเนี้ยสำหรับฉันคือแบบโหสุดยอดอ่ะอืม
อืม
เฮ้ยมีมีตัวอูนิด้วยใน
อ๋อในโตโตโร่ก็มีอุนิ
ในเรื่อง คืออันนั้นมันมีตัวแบบขนแหลมๆแต่ถ้าเกิดในใน Spirit Away มันจะเป็นแบบฝุ่น
อ๋อ
กลมๆคือแต่แต่ต้องยอมสตูดิโอเรื่องสตูดิโอนี้เรื่องแบบภาพสวยจริงๆแบบยอมเราเคยไปพิพิธภัณฑ์โตโตโร่เอ้ย
อืม
อุ้ย
พิพิธภัณฑ์จิบลิอะแต่แบบตอนนั้นเด็กมากก็แต่เห็นเขาก็มีแบบเราเพิ่งรู้ว่าเขาเอาแบบฉากเวลาวาดเขาวาดเป็น
จิบลิ
layer หลายๆชั้นเลยนะแบบ
อืม
ฉากหลังแล้วก็แบบต้นไม้ layer มาใช่แผ่นใสแล้ว
ว่าใส่แผ่นใส
อืม
ก็แบบเหมือนเอามาถ่ายสุดท้ายอะ
เออ
เออซึ่งยอม
เออฉันชอบมาก
โหดมาก
มันเป็นเหมือนแบบลายเซ็นของสตูดิโอนี้เลยนะที่เขาจะแบบวาดมือแล้วก็แบบวาดทีละเฟรมแบบใช้ดินสอวาดจริงๆอะไรเงี้ยแต่ภาพที่ออก
ใช่
อืม
มามันก็จะมีความเป็นแบบการ์ตูนยุคเก่าอะแม้กระทั่งเรื่องล่าสุดของเขาก็ตาม
อืมผู้กำกับคนสำคัญของสตูดิโอจิบลิแล้วก็เป็น founder ก็คือฮายาโอะมิยาซากินะที่บอกว่าจะวางมือหลายครั้งแต่ว่า
<laughs> ก็ได้กลับมาทำใหม่
ก็ยังคงทำต่อไป
ก็ทำเรื่อย
ซึ่งก็ดีฝากผลงานไว้ให้วงการ
ๆแล้วเหมือนเสน่ห์ของจิบลิอ่ะก็คือการที่เขาเอาเรื่องเล่าแบบเรื่องของสปิริตเรื่องของภูตผีและเรื่องของแบบตำนานบางอย่างของญี่ปุ่นมาผสานกับเรื่องราวของเด็กๆญี่ปุ่นในยุคร่วมสมัยอ่ะอืมก็เลยเป็นแบบเสน่ห์ของสตูดิโอจิบลิแล้วก็เสน่ห์อย่างคือความแบบว่ามุ่งมั่นจะทำการ์ตูนสองมิติ
อืม
เออ
แล้วก็ความตั้งใจของตัวฮายาโอะมิยาซากิด้วยนะที่เขาแบบทำการ์ตูนแนวรักธรรมชาติแล้วก็ต่อต้านสงครามซึ่งเป็นแบบสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคนดูตลอด
อืมโอเค
มาที่เฟสต่อไปหนึ่งมีนาคม
หนึ่งมีนาคม
นี่เลยต้องเป็นเรื่องที่แบบทุกคนน่าจะรู้จัก
Spirit Spirited Away
เออ
ใช่
มิติวิญญาณมหัศจรรย์ ได้อันนี้ได้ Best Animated
ออสการ์
Film ของออสการ์ด้วย
เออซึ่งก็สมควรดูอย่างมากอะ Spirited Away แต่ว่าควรจะโตหน่อยค่อยดูเพราะว่าดูตอนเด็กแล้วกลัวมาก
<laughs> จริงพวกเราก็ดูกันตอนเด็ก
อืมอันนี้ก็อย่างที่บอกไปยังคงเป็นธีมว่าด้วยเรื่องของเด็กๆเยาวชนที่มาผนวกกับเรื่องของตำนานโบราณของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เป็นเรื่องการผจญภัยสนุกสนาน
สังคม
จริงๆดูไปแล้วก็ถ้าอยากสนุกก็ลองคิดคิดดูก็ได้ว่าไอ้ตัวละครแบบสัตว์นู้นสัตว์นี้ในเรื่องอ่ะมันแบบกำลังแบบเป็นตัวแทนของอะไรในสังคมเราปัจจุบัน
อืมหรือว่าไปหาแบบพวกวิดีโอ essay หรือแบบว่า
เออมันมันมีคนเขียนวิเคราะห์ไว้อยู่อะ
เออ อืม
เออ
ซึ่งแบบอืมมันมี symbol อยู่ในนั้นเยอะมาก
ใช่ใช่
หลายตัวละครก็กลายมาเป็นแบบ iconic character นะอย่างเช่นตัวผี ไร้หน้าเออ
No Face นะ
อืม
ที่ถ้าเราจำได้วันฮาโลวีนก็มีเด็กไต้หวันคนหนึ่ง
เอ้ยเด็กคนนั้นน่ารักมากเลยที่แบบที่ทำให้ภาพมันดูแบบตลกยิ่งขึ้นคือที่มันมีเด็กร้องไห้เพราะกลัวไอ้ตัวเนี้ย
เออแต่ง <laughs> ใช่ซึ่งคือเราตอนเด็กๆกลัวโคตรๆนะเอออีกเรื่องหนึ่งที่สนุกในเฟสนี้ที่เราเคยดูก็คือ The Secret World of Arrietty มันก็เป็นเรื่องแบบ Arrietty นี่เป็นคนตัวจิ๋วนะที่จะอยู่ในสวนคล้ายๆโนมอ่ะ <laughs> เอออยู่ในบ้านก็สนุกสนานผจญภัยเป็นเรื่องผสมกันระหว่างนี่แหละความเป็นอยู่ของมนุษย์ปกติกับเรื่องของแบบภูตหรือว่าสิ่งมีชีวิตในตำนานบางอย่างอืมสนุกสนุก
อืม มี Princess Mononoke ด้วย
ใช่อันนี้ก็คืออย่างที่เอิร์กบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องนี้ชัดสุดเลยเรื่องของการแบบต่อต้านความรุนแรงต่อต้านแบบว่าสงครามแล้วก็สำนึกรักแบบธรรมชาติอะไรอย่างงี้
อืม
เออ Princess Mononoke โอเค
The The Cat Return นี่ชื่อคุณคุณ
ที่เคยดูอ่ะเจ้าแมวยอดนักสืบก็ต้องไปดูนะ
ได้เพิ่งสังเกตว่ามันไม่มีเรื่องสุสานหิ่งห้อยอะเนี่ย
อ๋อเออ
เออทั้งสามเวฟเลย
หรือมัน มันเคยมีอยู่แล้วป่าวะเหมือนฉันเคยเห็น
อ๋อ มันชื่ออะไรนะ The Grave Fly Fly ใช่ไหม
The Cat Returns ก็รู้สึกจะดังเหมือนกันแต่เราคือเหมือนเราเคยเห็นนะแต่เราไม่เคยดูจริงแล้วรอบแรกก็มีอันหนึ่งที่แบบดังแต่ว่าเราไม่เคยดูก็คือปอโครอสโซที่มันเป็นนักบินที่เป็นหมู
อ๋อ เออ
ไปต่อที่เฟสที่สามเลยไหม
แต่ก็คือเฟสสุดท้ายวันที่หนึ่งเมษายน เรื่องแรกก็คือปอมโปโกะทาโนกิปลดโลก อันนี้ฉันก็เคยดูนะ เรื่องนี้สนุก คือแบบว่ามันต่างจากเรื่องอื่น คือตัวละครไม่ได้เป็นมนุษย์นะ เป็นทานุกิ เรื่องนี้มันก็เล่าเรื่องนี่แหละ เหมือนคล้ายๆกันคือความแบบว่ารักธรรมชาติอะกับเล่าเรื่องแบบความการคุกคามของโลกทุนนิยมที่มันจะเปลี่ยนโครงสร้างไปสู่การเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ย
หุย
คือ
เนื้อหาผู้ใหญ่มากเลยอะแบบ
แต่เล่าผ่านแบบ
เออ
ครอบครัวทานุกิตลกตลกครอบครัวหนึ่ง
เออ
เออที่แบบว่าเอาบ้านบ้านกำลังจะโดนก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออน่ารักอืมดีนะสนุก
เฮ้ยอยากดูเลยอะ
เออเออเออแล้วธีมที่เป็นผู้ใหญ่มาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ Whisper of the Heart วันนั้นวันไหนหัวใจจะเป็นสีชมพู <laughs> ชื่อไทยแบบเลี่ยนมาก แต่ว่าเรื่องเนี้ยเราชอบมากเราดูแบบตอนเด็กๆนะ ตอนมต้นอะไรเงี้ยเป็นเป็นหนังรักนะ เออ หนังรักในวัยเรียน เออนางเอกเนี่ยเป็นอยากจะเป็นคนเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแต่งเรื่องเป็นจินตนาการแฟนตาซีของตัวเอง แล้วในขณะเดียวกันนางเอกก็ได้ไปเจอกับพระเอกที่เป็นช่างทำไวโอลิน เออ
อืม
แล้วแบบว่าพระเอกหล่อโคตรๆคือแบบดูเรื่องนี้เรารู้สึกว่าผู้ชายสีไวโอลินนี่ช่างมีเสน่ห์จริงๆ <laughs> เออ แล้วก็เรื่องนี้ยังมี iconic คือแบบว่าเพลงที่สำคัญของเรื่องนี้ก็คือ Country Road Take Me Home อะหรือ Take Me Home Country Road อะ
คันที่โรดเทค
เออ มันร้องว่า Country Road Take Me Home นะ
คัน ที่โรด
แต่ชื่อเพลงชื่อ
คันที่โรดเฉยๆป่ะ
เออ ไม่แน่ใจนะ เออ คือเพลงนั้นแหละ ทุกคนที่น่าจะรู้จักกัน ที่ตัวเอกร้องด้วยกันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นแบบเล่นไวโอลินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดีมาก เป็นแบบหนังรัก feel good ในวัยเด็ก
Take me home Country Road
เออ ท่ามกลางฉากที่เป็นชนบทสวยงาม
อืมส่วนเรื่องที่เราชอบมากเลยนะของเวฟสุดท้ายเนี่ยคือ The Wind Rises
อืม
ปีกแห่งฝันวันแห่งรักมันเป็นหนังที่เป็นเป็นหนังต่อต้านสงครามที่เอาความฝันของเด็กผู้ชายมาผนวกกับความโหดร้ายของสงครามคือพอมันมีความฝันของเด็กสักคนเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แบบทุกคนกำลังฆ่าฟันกันนะเรารู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากเลยที่แบบกลายเป็นว่าความฝันของของของตัวเอกในเรื่องที่อยากจะเป็นนักบินอยากจะสร้างเครื่องบินอ่ะมันถูกเอามาใช้ในสงครามแล้วมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันสูญเปล่าอ่ะแล้วว่าเขาแสดงถึงความโหดร้ายของสงครามได้ดีในเรื่องนี้นะ
อืม
แล้วประโยคที่เราชอบมากคือมันจะมี quote เป็นเหมือน quote ภาษาฝรั่งเศสมั้งของของแบบคนสร้างเครื่องบินสักคนที่เขายกมาใช้ในเรื่องอ่ะแต่เราอ่ะชอบคำแปลไทยมากเรารู้สึกว่าคนที่แปลไทยให้กับ quote เนี่ยคือแปลเก่งมากมันใช้คำว่าลมพัดแรงกล้าเราจึงอยู่ท้าแรงลมเราฟังแล้วเรารู้สึกฮึกเหิมมากรู้สึกว่าแบบมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับอะไรบางอย่างมาก
อืม ดี The Wind Rises นี่เป็นแบบระลอกหลังๆแล้วนะของของจิบลิ
อืม
คืออาจจะไม่ได้พูดเรื่องแบบว่าตำนานพูดอะไรแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีธีมเรื่องของสปิริตของความเป็นเด็กในขณะเดียวกันก็พูดถึงเรื่องที่มันใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่ ที่รู้มาคือแบบตัวฮายาโอะเองเขาก็มีความฝันที่อยากจะแบบเป็นคนขับเครื่องบินหรือว่าเป็นแบบคนที่สร้างเครื่องบินเหมือนกันอะก็เลยรู้สึกว่ามีความเป็นแบบมีความส่วนตัวอยู่ในเรื่องนี้ด้วย
อืมหรือเหมือนพ่อเขาก็เป็นคนขับเครื่องบินหรืออะไรอย่างเงี้ยป่าวะเออตอนดูเหมือนมันมีขึ้นมาตอนท้ายๆเรื่องอะนะก็สมควรไปดูนะสนุกสนานนะ
อู้
มีอีกเรื่องหนึ่งที่คลาสสิกคือ Howl's Moving Castle
เออ
เอออะไรนะ <laughs> ไม่เคยดูแต่แบบเห็นมาบ่อยมากเวลาพูดถึงจิบิจะแบบ
อืม
จะมีภาพอันนี้ลอยมา
เรื่องนี้ฉันเคยอ่านหนังสือนะมันเป็นหนังสือที่ดังมากๆเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ดังมากอยู่แล้วแล้วจิบลิก็เอามาทำเป็นแอนิเมชัน
มีแบบมีอันที่ดังอีกแบบยุคหลังๆก็เป็นพอนโยพอนโยครับ
อืม แต่อันนี้เราไม่เคยดูอ่ะ
อ่าโปโปเนียวเหรอภาษาไทยไหมโปเนียว
โปเนียวโปเนียว
อ๋อโปเนียวแล้วก็อันล่าสุดก็ When Money Was There รู้สึกจะเราไม่เคยดูเหมือนกันแต่แบบเพิ่งเข้าเร็วๆเนี่ยจะได้ได้รับเสียงวิจารณ์ที่ดีนะ
อืม อืม
เรารอเรารอดูวันที่หนึ่งเมษา
เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบเร็วๆนี้มากๆก็คือ The Tale of Princess Kaguya เจ้าหญิงกระบอกไม้ไผ่นะซึ่งอันนี้มันก็น่าสนใจเพราะว่าลายเส้นมันต่างออกไปจากจิบลิแบบเดิมอะแล้วก็กลับไปพูดถึงเรื่องตำนานอะไรบางอย่างเหมือนเดิมอืมก็เป็นโอกาสที่ดีนะที่ Netflix จะนำเอ่อหนังของจิบลิเข้ามาสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูแล้วเป็นบางเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเป็นแฟนจิบลิอยู่ก็จะได้มีโอกาสไปตามเก็บให้ครบหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยดูแต่ว่ามีความสนใจอะไรเงี้ยก็จะได้หาดูได้ง่ายขึ้นเนาะ
ก็รีบๆไปดูนะอย่าดองไว้เพราะ
เดี๋ยวมันเอาออก
เอออย่างอย่างที่รู้ว่าเน็ต
เออ
Netflix มันก็หนังเข้าแล้วไม่ได้อยู่ตลอดไปนะก็แบบมันก็จะมีวันที่หมดค่าลิขสิทธิ์ก็จะเอาออกอะไรประมาณเนี้ย
ก็ถ้ามีใครที่ทำงานใน Netflix ได้ฟัง Podcast ของเราก็สามารถสนับสนุนรายการของเราได้นะครับอวยหนักมาก
<laughs> เออเพราะว่าหนังที่เราเอามาส่วนมากก็มีใน Netflix นะ
เออ <laughs> เพราะเราก็เปิดเล็บจาก Netflix ว่ามีหรือเปล่าใน Netflix
ใช่เออนั่นแหละแล้วก็คุณผู้ฟังชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษใน Studio Ghibli ที่จะนำเข้ามา Netflix หรือว่าไม่ได้นำเข้ามาก็ได้ก็มาบอกพวกเราได้เออเผื่อพวกเราไปดูเราจะชอบนะเพราะว่าเราทั้งสามคนก็เป็นแฟน Studio Ghibli อยู่
ใครไปดูเรื่องไหนมาแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ
อืม episode
Special
อันนี้ก็ <laughs> เกิดขึ้นมาอย่างปุบปับทันควัน ก็คือถ้าสมมติว่าชอบคอนเทนต์แนวๆนี้แบบสั้นๆ แบบ discuss อะไรแบบว่าไม่ต้องมากมายอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกได้ เราก็จะได้ผลิตอะไรแนวๆนี้มาเพิ่ม หรือถ้าไม่ชอบก็บอกได้ <laughs> อืม
บ๊ายบาย <laughs> เอาอย่าง
ประมาณนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ